พี่น้องจ๋ายายณีเด้อ เย็บมุ้ง ผ้ามุ้ง ป้องกันยุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อมาเบิ่งกันเด้อนี่ใส่เครื่องนี้เด้อค่ะพี่น้องใส่เครื่องนี้เด้อ เห็นบ่เอ้ยเขาถามบ่ <laughs> ยายณีทำเสร็จแล้วเห็นนะคะ แจ๋ววะแจ๋ววะนั่นแหละ มือติดอะ อันแหละเห็นนะ เดี๋ยวเวลานั้นก็ติดกันแปะ มึงเด้อนี่มันก็ติดกัน มันก็ติดกัน นี่มันก็ติดกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ อ้วนจังเนาะติดกัน มาเจอเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ทำเป็นอยู่เด้อ ที่นี่ว่ามันปกติมันจะเป็นไซส์นี่นะครับพี่น้อง90 90 90เซนแล้วก็2เมตรบ่แต่อันนี้มัน เมตรครึ่งเมตร50เมตร50ตะกว้างนะ สูงก็2เมตรนะคะพี่น้อง2เมตร ยุงมันหลายแมวน้ำแมวมันก็ชอบขึ้นมากวนเนี่ยนะ ล็อกปุ๊บเนี่ยนะ นาน เขาซื้อมาจากนั่นแหละ สั่งเขาซื้อที่นี่เขาก็มาดัดแปลงค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เย็บ สองสิ้นนี่เนี่ย ประกบกันพี่น้องแล้วทีนี้ก็เอาเครื่องซักผ้าไอ้เครื่อง เย็บผ้ามาเย็บ <laughs> เขาตาบ่ เขาตาบ่พี่น้อง เราต้องดัดแปลงใช่ไหมบ่ว่ายังต้องดัดแปลงมันว่าล่ะ โอ้ใส่เวลาเขาก็เอาลวด ลวดมัดพี่น้อง จริงๆนะมันจะเป็นไม้บ่เขาก็เจาะเลยมันมีไอ้ตะปูน้อยมันน่ะนะสกรูอะ เจาะเขาเอาลวดเพราะมันเป็นเหล็กมันบ่ล่ะมันใส่เจาะบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันชั่วคราวมันบ่ล่ะ เอ้ยทำ เรียบร้อยแล้วเย็บ สร้างมันมันบ่งามก็สร้างมันเนาะเอาซ้ำนี่ล่ะ <laughs> มาโซมาโซ <laughs> ว่าทำเป็นอยู่นี่ เขาซื้อมาเขามาดัดแปลงค่ะพี่น้อง ดัดแปลงเอา เห็นเนาะเอ้ย เป็นสั่งเย็บนะคะเย็บชั่วคราว สั่งบังเอิญนะคะพี่น้อง <laughs> ช่างจักว่านี่ จากไอ้ใส่เท้านิดหน่อยปืดปืดปืดบางเทื่อก็โอ้ยขาจักว่าจั่งใด <laughs> ก็ดีคือกัน <laughs> ฝึกไปในโต <laughs> ดีคือกันพี่น้องใช้ได้อยู่